ไหนครับเข็ม
ตัว
สวัสดีครับ วันนี้เข็มพามาเที่ยวที่ไหนครับ ทุ่งนาที่บ้านใครลูก
พ่อครับสิบตัวแล้วว่ะไหนอะ
อะไรสิบตัวครับ
ตัวไหนอะ
อือหือ
ไหนพี่
ไหน
แม่ปูตายอีกแล้วเนี่ย
ทำไมปูตายนะ
ไม่
จะเดินไปถึงไหนลูก
แม่ทำไมน้ำมี
มันเป็นสีชมพู
ทำไมน้ำมีเป็น
พี่เอพามาเที่ยวไหนลูก
น้ำนา
ทุ่งนาบ้านใคร อืมบ้านยายวาน โอ้โห
พ่อค่ะ
ทุ่งนากว้าง
เบาๆแล้วคุณมาเที่ยวตรงนี้แล้วลมมันพัดเลยนะตกแน่
อืมไม่ตกหรอก
โอ้ยหนูเสื้อกันหนาวหนูว่าจะตกแล้วนะคน แม่หายตัวนะ
อ่า
โอ้ยจิตมันจะเป็นอะไร
อ่ายืนตรงนี้พอพี่ขุนครับ
มันจิตมันจะเป็นอะไรอ่ะ
ในสีส้มๆไหน
เนี่ย
อ๋อ มันเป็นฟองอากาศน้ำที่มันเสียลูก อืม เห็นไหม
ไม่แย่คนเห็นหอยตาย
อากาศดีไหมพี่
หอยตายอยู่บนบก
อากาศดีอากาศดีชอบไหม
หอยตายอยู่บนบก
หอยตายอยู่บนบก
เมื่อกี้หนูก็เจอหอย
อืมหอยจมดินตายเหรอคะเนี่ย
แล้วก็น้ำ
โอ้โห ลมพัดแรงมาก สนุกไหมพี่เฮ อืมนอนอยู่กับตาอีกคืนหนึ่งไหม เอา
นี่อะไรอ่ะ
เราเดินมาไกลหรือยังเนี่ยเข็ม <laughs> เดินไม่ไหว
ตายสิบเอ็ดตัวแล้ว
เดินไม่ไหวก็ต้องอุ้มเอา
เนี่ยสิบเอ็ดตัวแล้วพ่อ
ครับ
โอ้ยหอย
ทำ เห็นไหมน้ำมันไม่ดี มันก็เลยตายเยอะ
ดินยวบ
น้ำมันไม่ดี
ต่อไป
ดูดิดูดิดินยวบ
สิบสองสิบสาม สี่
เสียงอะไรเสียงหมอก อากาศดีจังเลย
มีใคร
หืมใครขุดไม่ใช่ไม่มีใครขุดหรอกลูก รอยเท้า พอเดินลงไปดินมันก็อ่อนลงไปแหละ หืม เข็มเหนื่อยหรือยังครับ โอ้โห เก่งมาก แม่อาเดินไปก่อน เดินตรงไปก่อน เดินฝั่งนี้แหละ <laughs> พี่เขาจะล้ม ครับนกอะไรลูก
ไหน โอ้ท้องฟ้าสวยมาก
ท้องฟ้าสวยมากเลย
ท้องฟ้าสวย
ครับท้องฟ้าสวย
ท้องฟ้าสวยขอบได้มองลงนะมองไปแล้ว เออโลกกลมจริงๆนะดูไป
พี่ดูน้ำพริกอ่ะไหนอ่ะน้ำพริก
วัดดาวด้วย
เฮ้ย
ดาว
ลมมันพัดไงลูกลมพัด <laughs> กระโดดไปกระโดดมา
เฮ้
<laughs> ไปเดินไปลูกพี่เขาไปถึงไหนแล้ว ก็อยากหาพี่ก็เดินไปก่อน
มาเดินกลับได้ละไกลแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ของเพชรจ้า
<laughs> พอละเดี๋ยวเดินกลับกันลูก
เดินกลับเดินกลับ
ก็ยืน ก็ยืนเล่นอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าจะดูก็ยืนเล่นอยู่ตรงนี้ ไปกลับไปหาพี่ฮัน
เดินกลับก็จะร้อนหน่อย ไปแล้วนะไปแล้วไป
ไหน
ไม่ใช่ของเพชรเก็บภาพของ
ไม่เอา
อากาศขอจะแม่พี่ตึ้มจะไปเลย
พอค่ะพออากาศ
ติด